ลูกสตรอเบอรี่นะคะ 10 วันนะจ๊ะหลังจากที่เราเปลี่ยนดินชุดใหม่นะคะ ดอกนี้ดอกแรกจ้ะ ตอนนี้ฝ่อไปแล้ว นี่เป็นดอกที่2นะคะ ที่ติดดอกแล้วก็ตอนนี้ติดผลแล้วจ้ะ มีดอกเล็ก
ถ้าคุณไม่อยากพลาดชมคลิปวิดีโอดีๆของแคทนะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งให้แคทด้วยนะจ๊ะ เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปวิดีโอของแคทและน้องคาปู ในครั้งต่อๆไปด้วยจ้ะ
หลังจากเปลี่ยนดินนะจ๊ะ ดอกที่ติดช่อในวันแรกนะคะ นี่เป็นดอกแรกที่ ติดในวันแรกที่เราเปลี่ยนดินนะจ๊ะ แล้วก็มีเพิ่มขึ้นมาอีกจำนวน2ดอกเล็กๆนี่ เห็นไหมคะ ตรงนี้ก็จะเป็นยอดใหม่นะคะ การเปลี่ยนดินนะคะ ทุกคนให้สังเกตว่าถ้าดินของเรานั้น โอเคนะคะ ใช้ได้ต้นสตรอเบอรี่ชอบ เขาจะเจริญเติบโตได้ดีมากนะคะ จะทยอยแตกยอดใหม่ออกมาในลักษณะแบบนี้จ้ะ มีดอกเพิ่มขึ้นมาจำนวน2ดอกด้วย อันนี้ก้านเดิมที่เคยติดเพลี้ยไฟ เนี่ยดำๆอย่างนี้นะคะ ก็รอดมาได้ เพราะว่าตรงกลางเขายังไม่ดำแคทจึงไม่ได้เด็ดออกนะ จริงๆต้นนี้ใบเยอะมากนะคะ เด็ดมาเรื่อยเลย <laughs> จะเหลือเพียงเท่านี้นะคะ ไม่อยากเด็ดมากไปกว่านี้เนื่องจากเขาเพิ่งเริ่มติดช่อดอกแคทจึงเหลือใบไว้เลี้ยงดอกเขาประมาณ2ใบก่อนนะจ๊ะ มาดูไหลนี้ในวันที่แคทเปลี่ยนดินนั้นเขามีจำนวน3ไหลนะคะ ก็คือไหล1ไหล2ไหล3แล้ววันนี้นะคะ หลังจากที่เราเปลี่ยนดินครบ3วันเนี่ย อันนี้คือไหลที่4ค่ะ เพิ่มออกมา จริงๆเขามีไหลที่5นะ ไหลที่5อยู่ตรงนี้จ้า เป็น F2 นะคะ F1 ก็คือไหลนี้อันเนี้ย F2 นะ แต่ว่า ไหลนี้จ้ะ บริเวณนี้นะคะ เห็นเส้นดำๆไหม เส้นดำๆตรงนี้นะจ๊ะ มีลักษณะบ่งบอกว่า ติดเพลี้ย ติดโรคนะคะ เมื่อเจอแล้วเนี่ย แคทก็จะเด็ดออกเลยนะคะ มีลักษณะเป็นเส้นดำๆแบบนี้นะ เส้นดำๆแบบนี้ไม่โอเคนะคะ จะอยู่ตรงกลางใบเลยค่ะ ถ้ามีลักษณะแบบนี้แคทจะเด็ดทิ้งก่อนนะคะ แคทไม่อยากให้มันลามนะ เพราะว่าเขาเป็นใบอ่อนแล้วเพลี้ยชนิดนี้นะคะ ถ้ามากินยอดอ่อนใบอ่อน เป็นเส้นดำๆแล้วก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่แคทจะรีบเด็ดออกทันทีค่ะ เด็ดออกมาเลยค่ะ เด็ดแล้วก็ เอาไปทิ้งไกลๆเลยนะคะ ที่มันเป็นเส้นดำๆลักษณะแบบนี้นะคะ สังเกตด่วนนะคะ มีเส้นดำๆตรงกลางใบนะคะ ลักษณะแบบนี้ ติดเพลี้ยติดโรคนะจ๊ะ รีบทิ้งไปเลยไกลๆเลยนะคะ นี่นะคะ เมื่อเด็ดทิ้งไปแล้วก็จะเหลือใบเลี้ยง1ใบแล้วก็ยอดใหม่นะจ๊ะ นี่ก็จะเป็นไหลที่5นะคะ หลังจากที่เราเด็ดใบที่ติดเพลี้ยไฟออกไปแล้ว สรุปว่าดินชุดนี้นะคะ ต้นสตรอเบอรี่ของแคทชอบมาก ในต้นที่ติดไหลเยอะๆ ก็ไหลออกดีมากๆเลยค่ะ พันธุ์ฮานะนะคะ เป็นสตรอเบอรี่ญี่ปุ่นที่แคทสั่งมาทดลองปลูกล่าสุดเลยค่ะ ตอนนี้ยังไม่มีพันธุ์อื่นนะจ๊ะ ทดลองพันธุ์นี้ไปก่อน สายพันธุ์อื่นเป็นเมล็ดนะคะ อาจจะต้องทดลองเพาะเมล็ดในโอกาสต่อไปเนาะ ต้นสตรอเบอรี่นะคะ หลังจากเราเปลี่ยนดินไปครบ10วันนะคะ ไหลเจริญเติบโตดีมากค่ะ ดู นี่เป็นไหลเล็กๆ ครั้งก่อนที่เราเปลี่ยนดินนะจ๊ะ ตอนนี้ก็ยาวยืดออกมาเยอะมากแล้วนะ อุ๊ย เพี้ยอะไรไม่รู้ ขนฟูฟู เนี่ย เพี้ยนะคะทุกคน เห็นเพี้ยไหม ดู นี่คือเพี้ยนะ นางมาอาศัยอยู่ต้นสตรอเบอรี่นะคะทุกคน แต่ทำไมสวยจังเลย เพี้ยอะไรเนี่ย แมลงตัวนี้นะคะ มาดูดน้ำเลี้ยงของสตรอเบอรี่จนกลายเป็นแบบ ยอดเป็นสีดำๆนะคะ นี่แหละ แคทเรียกเขาว่าเพี้ยนางฟ้านะ ไม่รู้ใครเรียกชื่ออะไรบอกด้วยนะคะ มาถี่มากเลยช่วงเนี้ย เพี้ยนางฟ้าไม่รู้อันตรายไหม ใครรู้บอกด้วยนะ สวยมาก <laughs> เพลี้ยที่ทุกคนเห็นนะคะ ก็จะสร้างให้เกิดเป็นเส้นสีดำๆตรงยอดนะคะ ส่วนใหญ่จะเกิดกับยอดนะคะ นี่นะคะ เป็นเส้นดำๆนะจ๊ะ ยอดนี้ก็มีค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยเป็นเส้นดำๆ ถูกดูดน้ำเลี้ยงไปแล้วนะจ๊ะ ก็จะเกิดตรงกลางเป็นหลักค่ะ ลูกสตรอเบอรี่นะคะ 10 วันนะจ๊ะ หลังจากที่เราเปลี่ยนดินชุดใหม่นะคะ ดอกนี้ดอกแรกจ้ะ ตอนนี้ฝ่อไปแล้ว นี่เป็นดอกที่2นะคะ ที่ติดดอกแล้วก็ตอนนี้ติดผลแล้วจ้ะ มีดอกเล็กๆตรงนี้อีกหนึ่งนะคะ แล้วนี่ดอกที่3ที่ติดลูกนะคะ แล้วก็ นี่ ดอกที่4จ้า ฤดูกาลนี้นะคะ ต้นสตรอเบอรี่พันธุ์ฮานะนะคะ หลังจากเปลี่ยนดินแล้วติดดอกออกผลนะคะ ดูว่าเราจะได้ชิมไหมในฤดูกาลนี้ค่ะ